ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้เราไปดูบรรยากาศนะครับผมเมื่อเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารนะครับ เหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารก็คือสาวประเภท 2 นั่นเองนะครับ สวยงามเหมือนผู้หญิงเดะเลยนะครับ ผมดูไม่ออกแล้วว่าเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าไม่สัมผัสแล้วอยู่ใกล้ๆนี้จะไม่รู้เลยครับผมนี่ก็คือเหล่านางฟ้านะครับ บรรยากาศที่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือมานำเสนอออกอากาศทางรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับดูความสวยงามนะครับ นางฟ้า ภาพบรรยากาศเมื่อเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหาร นะครับ ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับผมนะถึงคลิปจะสั้นก็เราก็ดูดีนะครับผมเป็นสร้างสีสันให้กับ การเกณฑ์ทหารในปีนี้นะครับ ประจำปี 2568 นั่นเอง เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับผม สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะได้ดูภาพบรรยากาศ นะครับ เหล่านางฟ้านะครับผม นี่มาแล้วนะครับ นี่เหล่านางฟ้านะครับ เราจะให้ดูกันชัดๆหลายๆช็อตนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามกันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่สาวคือสาวประเภท 2 นั่นเองนะครับ ที่สวยงามมากนะครับผม เขาเรียกว่าบรรยากาศนะครับ คัดเลือกทหารนะครับผม เมื่อเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารนั่นเองหนุ่มๆก็มองนะฮะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ก็มองนะครับ มองหลายรูปแบบนะครับ น่ารักดีนะครับผม นะฮะเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารในประจำปี 2568 นี้นะครับผม สวยงามไม่แพ้กับผู้หญิงเลยนะครับผมน่าสวยจริงๆนะครับ ดูยังไงก็เป็นผู้หญิงนะครับผม นะฮะอยู่กันยิ้มแย้มแจ่มใสท่าทางบุคลิกนะครับ สวยงามนะครับผมนะฮะดาวประดับประจำปี 2568 นั่นเองนะครับ ภาพบรรยากาศเมื่อเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับผมนะฮะแหมภาพอันประทับใจนะครับ กับเหล่านางฟ้า นะฮะทั้งหลายนะครับผม คือสาวประเภท 2 ครับ สวยน่ารัก เธอก็เป็นของตัวเองนะครับผม เธอน่ารักแบบ ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผมเลยชูมือ2นิ้ว3นิ้วชูมือโบกไม้โบกมือให้เจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ โอ้โหสวยงามสวยงามนะฮะตะการตานะครับผม นะฮะแม่บรรยากาศ นะฮะน่าไปสัมผัสนะครับสัมผัสบรรยากาศไปดูเหล่านางฟ้าเนี่ยนะครับผมนะฮะ แหมสวยๆสิ่งสวยๆงามใครๆก็ชอบนะครับผม นะฮะ ชอบมีหลายประเภทนะ ชอบชมชอบมองนะน่ารักของน้องๆนะครับ สาวประเภท2นะครับ เลยสร้างบรรยากาศสีสันให้กับ ในวงการสี ทหาร นะครับ เข้ามาเกณฑ์ทหารนะครับผม นี่นะครับเลย พาดหัวว่า บรรยากาศเมื่อเหล่านางฟ้ามาเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับโอ้ครับผมหมดเวลาลงนะครับผม นะ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมศูนย์รวมแคนตัสที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นั่นเองนะครับห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจเจเอนะฮะจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็ถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเกลียวสันกาวนะครับห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนะครับฝากไว้ด้วย Facebook สวัสดเกลือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับ YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับ search Google บ้านผือทีวีนิวนั่นเองนะครับเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นั่นเองนะหมดเวลาลงนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดเกลือพิมายข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว HD สวัสดีครับ